สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับและพบกับผมเช่นเคยนะครับโอเค วันนี้ผมมานะครับ อัปเดตข่าวสารของเว็บ streetbees นะครับ แอป streetbees นะครับ แอปนี้เป็นแอปแบบสอบถามนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ดูในคลิปที่แล้วก็จะสมัครมาแล้วนะครับ และหลายๆคนก็ได้รับรายได้จากแอป streetbees ไปแล้วนะครับ <coughs> ก็นะครับ ก็คือพรุ่งนี้นะครับจะมีแบบสอบถามเข้านะครับของแอป streetbees นะครับ ให้เพื่อนๆเข้าทำตอนประมาณ สิบโมงเช้านะครับ ในวันพุธ นะครับ พรุ่งนี้วันพุธ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด เดือนที่หกนะครับ โอเคนะครับ ก็นะเพื่อนๆที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ผมแนะนำให้สมัครก่อน ผมจะทิ้งลิงก์ สมัครไว้ตรงนี้นะครับ รบกวนไปดูวิธีสมัครนะครับ หรือว่าใต้ล่างคลิปก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะแจ้ง ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแบบสอบถามที่จะเข้ามานะครับใหม่ๆนะครับในกลุ่มนะฮะ จะได้ไม่พลาดนะครับ เพราะว่าแอปนี้เนี่ยแบบสอบถามค่อนข้างที่จะเข้ามาน้อยนะครับ แต่ว่าแบบสอบถามที่เข้ามาเนี่ย เราทำเสร็จเนี่ยเขาก็จะจ่ายเงินทันทีเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับ ก็คือทำเสร็จปุ๊บก็จะจ่ายแบบต่อแบบสอบถามเลยนะครับ ก็ไม่มีการผ่อนเงินขั้นต่ำนะครับ ทำเสร็จแล้วจ่ายเลยนะครับ แต่ว่า แบบสอบถามที่เราทำเนี่ย ก็คือคำตอบจะต้องได้คุณภาพนะครับ คำตอบของเราก็มันจะไม่มั่วนะครับ เพราะว่าเขาจะ มีผู้ดูแลนะคอยตรวจสอบว่าข้อมูลนี้เป็นจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าทำเป็นจริงปุ๊บเนี่ย ผ่านแน่นอนนะครับ เตรียมรับเงินได้เลยนะครับ ช่องทางรับเงินก็คือ PayPal นะครับ ให้เพื่อนๆกด มาใส่นะครับ แล้วกดชื่อนะครับ เข้าไปใส่ PayPal ให้เรียบร้อยนะครับ สมัครเสร็จก็ใส่ PayPal ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ตอนสมัครเลยก็ได้แล้วแต่นะครับ ถ้ายังไม่มีก็สมัครก่อนค่อยมาสมัคร PayPal ที่หลังก็ได้นะครับ อาจจะงงก็ลองดูคลิปคลิปตรงนี้ก่อนนะครับ กดตรงนี้ครับ ตรงมุมตัว ไอ ครับ หรือว่าคลิปใต้ล่างก่อนครับ จะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ อ่า ข้อดีอันของแอปนี้ก็คือจ่ายเงินนะครับ เร็วนะครับ ทำแบบสอบถามอันนึงก็จ่ายเลยนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับ ต่อแบบสอบถามนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะต่อแบบสอบถาม สามสิบถึงหนึ่งร้อยบาทประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะ ก็ อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืมทำแบบสอบถามนะประมาณ สิบโมงนะฮะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้สมัครสามารถสมัครได้เลยใต้ล่างคลิปนะผมจะทิ้งลิงก์วิดีโออีกคลิปหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆไปศึกษากันนะครับ อ่ะนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วเจอแบบนี้ไม่ต้องตกใจแบบสอบถามนี้ยังไม่เข้านะครับ แต่ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยจะขึ้นเป็นแบบ อ่ามีงานหนึ่งงานให้ทำประมาณนี้นะครับทำไปนะฮะ โอเคนะครับผม อ่านะครับ ก็อย่าลืมไป ทำแบบสอบถามกันด้วยนะครับ ยังไงเข้ากลุ่มด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนนะครับที่มารับชมนะครับ ยังไงก็อย่าอย่าลืมกด อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ